ชึงชึงเจาะชึงชึง ว่าไงคะ โอ้โหโอ้โห อะไรคะ เจาะชึงชึงเจาะชึงชึง
น้อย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 กันน้อยน้อยน้อยสองมือยกมือด้วยยกมือด้วยเอามือด้วยน้อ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 ยมือด้วยมือด้วยน้อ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 ยเฮ้ยใครมา
ใครมาคะ
ใครมา
สวัสดีค่ะ
ใครมาคะ
ใครมา
อ่ะแกน เอ้ยโอ้โหที่ไหน มาเว้ย
เหี้ยโอ้ย กูถีบแม่งเลย
อ่าอ่า
เอ้ยเอ้ยทำอะไรคะ
ไอ้ห่านี่ ไปเลย
พูดไม่เพราะเลยค่ะพี่น้อง PB บอกสิคะ ลุงเล็กพูดไม่เพราะกับ ซีฟู้ดเลย
มาเฝ้าน้องมึงไงวุฒิ
ชนไหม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 
มาหมักข้าวอย่างพ่อแม่ไม่ไหนอะ
ไปข้างนอกไปเอาแพมเพิร์ส
น้ำหมวยคะทำไมน้ำหมวยไม่เลี้ยงหลานล่ะคะ ไม่ต้องอุ้มมาค่ะน้ำหมวยเขาเพิ่งกินอิ่มอะค่ะ โอ้ยน้ำหมวยเต้นดิลองเต้นให้ดูที่น้ำหมวยเต้นให้หลานดูสิคะ เต้นให้หลานดู ใกล้ๆอะค่ะ ใกล้ๆหลานสิคะอาเต้นเลยค่ะ เต้นให้หลานดูสิปู่เต้นสิคะปู่ โอ้ทำไมเต้นสวยจังวะน้ำหมวยเนี่ย โอ้พี่พีก็เต้นนะคะน้ำหมวยดูสิน้ำหมวยเต้นสิคะ หลานเต้นตาม
จริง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  จริงจริงดิ
วัน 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 วัน
จริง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 ตบมือตบมือตบมือด้วยตบมือแบบแบบตบมือเลยตบมือเลยตบมือจริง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 เอาไปอาบน้ำไป
เดี๋ยวนะคะ
แน่นอน
น้ำหมวย เลี้ยงหลานนะคะ เลี้ยงหลานสิคะ
จริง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 
ร้อง
เพลงให้หลานฟังดิน้ำหมวย
ไม่รู้จะเพลงอะไร
จริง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 จ ริงๆเจอะจริงๆเจอะจริงๆเออ หวานหวาน
One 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 one
อืม
one
ดูดูดู
one one two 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 <laughs> ง่วงเหรอคะ
เออ
One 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 one
เออหวาน
อ่า one one
เออเออ
one one เออ